นมัสการครับหลวงพ่อครับ
เอาจ้าเจริญพรจ้า
ครับนะฮะ
เอาขอความสุขความเจริญจงมีแก่บรรดาญาติโยม ผู้ที่ได้รับชมและรับฟัง ขอจงให้ได้เจริญสีเจริญมั่งเจริญมี เจริญสีเจริญสุข หากคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ทุกๆคนนะลูกหลานนะ วันนี้หลวงพ่อก็จะได้มา อธิบาย
ครับ
หรือเรียกว่าเปิดใจ
ครับ
ปกติหลวงพ่อเองเนี่ย
ฮะ
จะไม่ได้ชอบออกสื่อ
ครับ
หนีสื่อ ถ้าพูดกันเป็นภาษาบ้านนอกนะลูกนะ
ครับ
ด่ากระเจิงก็ไปเยอะ
<laughs> ฮะ
เพราะว่าวันนี้
เออ ครับ
ก็มีคือคุณโยมที่เคารพนับถือ
ครับ
ก็อยากจะให้หลวงพ่อเนี่ย
อืม
อยากจะทราบความเป็นไปมา
ครับ
ในเรื่อง ไสยะต่างๆที่หลวงพ่อได้
ครับ
เคยศึกษาเคยผ่านมา
อืม
หรือเคยประสบการณ์ผ่านมาเคยได้ศึกษาเล่าเรียนมา มันมีความเป็นไปมาอย่างไร
ครับ
ฉะนั้นและก็ ให้หลวงพ่อได้อธิบาย
ครับ
ความ ในสิ่งที่ความเป็นจริงเพราะฉะนั้นวันนี้หลวงพ่อก็เลย จะต้อง เปิดปาก
ครับ
ปกติจะไม่เปิดปากวันนี้เปิดหมดนะลูกนะเปิดปาก ไม่ได้เปิด
หลวงพ่อ เดี๋ยวเราเราเราจะเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะพ่อนะคือเขาคนเขาอยากรู้เรื่องประวัติของหลวงพ่อเอาแบบที่หลวงพ่อพอจะบอกได้อะนะฮะหลวงพ่อเป็นเป็นคนที่ไหนอะ
จ้า เออ คนอยุธยาคนบ้านเนี้ยแหละ
อ๋อนะฮะ
อ่าแต่ว่า
อ่า
ประวัติหลวงพ่อนะมันก็มีหลายอย่างลูก
ครับ
จะเอาดีหรือไม่ดีล่ะลูก
เอาดีดีครับ <laughs> เอาแบบเอาแบบดีอะ
เอาดีนะ เออเมื่อตอนเป็นฆราวาสมันก็ไม่ดี
ครับ
เมื่อตอนเป็นพระมันก็เริ่มดี
ครับ
เออตอนหลังๆมาผมก็ว่ามันก็ดีไปเรื่อย
อืม ครับ
เพราะว่ามันแก่แล้วมันก็ไม่ไหวแล้วมันก็เริ่มดี
ครับ
ถ้าไปชั่วมันคงจะไปไม่รอด
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย หลวงพ่อเองเนี่ยก็เป็นลูกชาวนา
ครับ
เป็นคนเกิดที่ เนี่ยอำเภออุทัยนี่เอง
อ๋อฮะ
และก็วัดเสนานิมิตนี้
ครับ
ก็เป็นวัดอยู่ใกล้บ้าน
ครับ
วัดเสนานิมิตนี้เดิมทีเดียวมันเป็นวัดร้างนะลูกนะเป็นวัดร้าง
อืม ครับ
เป็นวัดที่ชาวบ้านเขามาทำนาเวลาน้ำท่วม
อืม
เวลาหน้าน้ำเขาก็จะเอางัวควายมาผูกไว้ที่โคกเนี่ยโคกวัดเสนา
ครับ
วัดเสนานี่ในหลวงพ่อได้ค้นคว้าดูตามประวัติแล้วสร้างมาสมัยกรุงศรีอยุธยา
อืม
และวัดเสนานิมิตนี้ ได้เป็นวัดร้าง เมื่อปีพศสองพัน สี่ สี่ร้อยสิบหรืออะไรเนี่ย
ครับ อืม
สามร้อยสิบ
ครับ
อ่าสมัยเสียกรุงแก่พม่า
อืม
สมัยต้นรัชกาลที่หนึ่ง
ครับ
สมัยพระเจ้าตากสิน
ครับ
เพราะว่าวัดเสนานี่จึงเป็นวัดร้างอ่าเป็นโคกวัด
อืม ครับ
เพราะว่าที่เป็นวัดร้างเพราะเมื่อศึกสงครามสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ย ได้เสียกรุงแก่พม่านั้นพม่าก็ได้เผากรุงศรีอยุธยาเนี่ยลาพนาศูนย์ไม่มีอะไรเหลือเลย
อืม
ครั้งนั้นก็ พระเจ้าตากสินมหาราช พระองค์ก็ได้รวบรวมไพร่พล เพื่อจะทำการกอบกู้ กรุงศรีอยุธยา ที่เสียแก่พม่าถูกไฟเผา แล้วท่านก็ได้ ไปปราบดาภิเษกต่างๆ ไปตีมาตั้งหกหัวเมืองเจ็ดหัวเมืองด้วยกัน ชนะมาทุกหัวเมือง จนมา หกเดือนด้วยกัน พระพระเจ้าตากสินมหาราชหกเดือนด้วยกัน
อืม
ท่านเหน็ดเหนื่อยมาเพราะว่าจะมากู้กรุงศรีอยุธยา ก็กู้ไม่ได้ไม่ทันซะแล้ว
ครับ
เพราะว่ากรุงศรีอยุธยานั้นถูกพม่าเผาจนละเอียดหมด
อืม
แล้ววัดวาอารามต่างๆก็ถูกกระทบ
ครับ
และก็ผลพวงก็คือวัดเสนานิมิตรเนี่ย
อืม
เดิมทีเดียวนะดังเดิมนะเขาไม่ได้เรียกวัดเสนานิมิตร
ครับ
เขาเรียกว่าวัด บ้านคลองเสนา
อืม
วัดคลองเสนา
ครับ
คำว่าคลองเสนานั้นก็คือหมายความว่าเมื่อก่อนมีเสนาข้าราชการ มีพำนักพักพิงอยู่ที่บ้านหลวงหลวงอยู่ใกล้ๆเนี่ย
ครับ
เขาถึงเรียกบ้านหลวงหลวง
อืม
เขาเรียกว่าโลงเจ้าคุณโลงหลวงอยู่ใกล้กัน
อืม
ก็ครั้งนั้นก็คือเป็น ทหารเอกของ เป็นทหารติดตามพระเจ้าตากไปรบ
ครับ
เพราะฉะนั้นเส้นทางวัดเสนานิมิตนี้ก็เป็นเส้นทางที่พระเจ้าตาก ได้ เคลื่อนขบวนทัพของพระยาตากผ่านมาวัดเสนา
ครับ
เดิมทีเดียวก็ผ่านมาจากกรุงศรีอยุธยาเข้ามา อ่า เข้ามาจากอ่าวัดสแกวัดกระสังวัดโกโลโกโส
ครับ
แล้วก็เข้ามาอ่าตำบลเสนาเข้ามาเขตบ้านหลวงหลวงตำบลบ้านหีบ
อืม ครับ
บ้านหีบเนี่ยเมื่อก่อนเขาเรียกว่าวัดวัดวัดโลงหีบ
ครับ
เขาทำหีบน้ำอ้อยกันสมัยก่อน
อืม
แล้วก็ถูกพม่ามาลุกลานก็เลยผู้คนก็หนีกันไปต่างๆนานา
ครับ
แล้วพระเจ้าตากสินนั่นก็ท่านผ่าไปถึงตำบลสามบัณฑิต ก็มีไอ้ทิศสามคนก็เรียกว่าสามบัณฑิตสามบัณฑิต
ครับ
ได้ลาสิกขาได้ตามทัพพญาตากไปรบ ร่วมกับพญาตากจึงมีบ้านสามบัณฑิตมีประวัติมาแล้วก็ พระเจ้าตากสินมหาราชท่านก็ นำทัพไปพัก ที่จะไปตีข้าศึกที่ พม่าตั้งค่ายทัพไว้ที่บ้านโพเสาหาร
ครับ
โพเสาหารก็มีพานพานนกคนมาบอกอ่าชื่อชื่ออำแดง นายนายพรานอำแดงก็มาบอกก็ว่ามีมีไอ้ไอ้ค่ายของพม่ามาตั้งอยู่บ้านโพสหาร
ครับ
พญาตากก็จึงได้ไปพักทัพที่บ้านพนก ที่บ้านพนกตั้งทัพอยู่บ้านพนกกับโพสหารก็ห่างกันประมาณสองกิโลกว่า
ครับ
เพราะฉะนั้นสมัยก่อนมันเป็นป่าเป็นดงเป็นอะไรอยู่ แล้วลุ่งเกินพระพระเจ้าตากพอใกล้แจ้งพระเจ้าตากก็ ตีโอบล้อม เอา พม่าที่ บ้านโพเสาหารแตกกระจาย
ครับ
แล้วเมื่อชนะโพเสาหารแล้วนั้น ก็พร้อมเจ้าเจ้าบ้านโพเสาหารก็มีผู้หญิงอยู่กลุ่มหนึ่ง
อืม
ชื่อนางโพ
ครับ
นางโพนี่ก็เป็นคนในหมู่บ้าน ก็เอาเหล้ายามามอมกันเนี่ยมอมพม่าให้มันเมาซะ
ครับ
ทำอาหารการกินมาเอาใจไอ้นนไอ้นี่ พอพม่าเมาได้ที่แล้วก็ เอาดาบเอาอะไรก็ฆ่าฟันพม่า
ครับ
แล้วก็ส่งข่าวให้พญาตากอยู่บ้านพนกคนเอาทัพมาตีล้อม
อืม
พม่าก็แตกกระเจิงตายกันไปหมด แล้วเมื่อพระ พญาตากสินมหาราชชนะแล้วก็เดินทางต่อไป ไปที่จันทบุรีเขาเรียกเมืองจันทบูร
ครับ อืม
ไปไปปราบที่เมืองจันทบุรี
ครับ ครับ
จากบ้านพนกไป
ครับ
นี่ประวัติความเป็นมาเพราะว่าวัดเสนามันเป็นบ้านคลองเป็นคลอง
อืม
เพราะฉะนั้นกองทัพเวลาเดินทางเนี่ยเขาจะต้องเดินเลาะแม่น้ำ
อืม
เพราะว่าหนึ่งทหารก็ต้องกินต้องอาบต้องเอาเอาเอาน้ำมาหุงต้ม
ครับ
ถ้าเดินกลางทุ่งนาแล้วช้างม้าวัวควายก็ไม่มีน้ำจะกิน
อืม
เพราะฉะนั้นเป็นคลองมาก็เลาะไปเรื่อยนี่ประวัติความเป็นมาวัดเสนาก็ล้างมา
ครับ อืม
ล้างมาจนถึงยุคอาตมามาบวช ก็มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระภิกษุสงฆ์ที่เดินทางอาท่านอยู่วัดไทรงาม
อืม
หรือวัดไทรงามใกล้ๆเนี่ยหรือวัดใหม่ไทรงามท่านก็ญาติโยมก็นิมนต์ให้มา มาอยู่ตรงนี้เพราะว่าสมัยก่อนนะไปทำบุญมันไกล เมื่อ มีพระหลวงตาท่านมาอยู่สองรูป อาตมาก็ได้มาบวช มาบวชแล้วก็อยู่ที่นี่มาเรื่อย
อืม
จนกระทั่งหมดวาระจากหลวงปู่หลวงตาท่านได้เสียกันไปหมด ก็เหลือแต่อาตมารูปเดียวอาตมาก็ทำการก่อร่างสร้างมาที่เป็นวัดวาอารามที่ญาติโยมเห็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยก็ได้สร้างมาเป็นองค์แรกเป็นคนที่บุกเบิกมาจนถึงปัจจุบันเมื่อก่อนเป็นสำนักสงฆ์เป็นวัดร้างชื่อวัด วัดไอ้ธรรมเสนา
อ๋อ
จึงเรียกกันชาวบ้านเรียก
อ่าฮะ อ่า
แต่ต่อมา พระเดชพระคุณหลวงลุงสมเด็จพระมหาธีราจารย์ หลวงพ่อเจ้าสมเด็จนิยมวัฒนสงคราม
อ่าฮะ
ท่านก็เป็นคนบ้านนี้
อ๋อ
อาตมาก็เป็นลูกเป็นหลานของท่าน
อ่าฮะ
ท่านก็มาหาท่านก็มานอนพักมั่งมานั่งคุยมั่ง ก็บอกว่าเออเอาอย่างนี้แล้วกันอย่าไปตั้งเลยวัดธรรมเสนามันธรรมะของเสนา
อืม
ให้เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเป็นว่าเสนานิมิต
อ๋อฮะ
เออเรานิมิตขึ้นมาใหม่
อ่าฮะฮะ
อ่าเมื่อ ลุงลุงสมเด็จท่านพูดอย่างนั้นแล้วอาตมาก็เลยเปลี่ยนชื่อเลย
อืม
เป็นวัดเสนานิมิต